สนับสนุนโดย โรงแรมป่าตองเบย์ฮิลล์ ป่าตองอินเตอร์เนชั่นแนลคลินิก โรงแรมเดอะเซนต์รีสอร์ทแอนด์พูลวิลล่า มูลนิธิพัฒนาป่าตอง ชีวีคลินิก
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Spotlight Thailand นะครับ เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการในการแก้ปัญหาของรถเช่าที่ถูกลักเอาไปจำนำจำนองนะครับ การแก้ปัญหาในมุมผมไอเดียง่ายๆ นั่นก็คือว่าเราต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย นั่นหมายความว่า GPS ต้องติดในรถทุกคัน ต้องมีระบบติดตามคนขับอย่างแกร็บแท็กซี่ที่สามารถที่จะรู้ว่ารถคันนี้ขณะนี้อยู่ที่ไหน
คือที่เราเริ่มรู้เพราะเราเช็ค GPS รถของเราแล้วมันไม่ขยับเขยื้อนเลย คือตอนแรก 3 วันไม่ขยับเขยื้อนเลย เราก็เช็คมาเรื่อยๆ จนครบ 1 เดือนก็ไม่มีการขยับเขยื้อน ครบ 2 เดือนก็ไม่มีการขยับเขยื้อน เราก็เริ่มรู้สึกไม่โอเคละ 2 เดือนไม่ขยับเขยื้อนละ โทรหาเขาละค่ะ คราวนี้ว่า รถทำไมไม่ขยับเขยื้อนเลยคะอะไรเนี้ยเอาไปเช่าที่ไหนลูกค้าไม่ใช้หรออะไรนู่นนี่นั่นเขาบอกใช้นะครับอะไรเนี้ยนั่นว่าใช้หรอแต่ทำไมรถไม่ขยับอ๋อตอนนี้ลูกค้าไปต่างจังหวัดเขาบอกเนี่ยจอดรถเอาไว้ที่บ้าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นที่จะต้องเข้ามาร่วมด้วยในกระบวนการนี้ นั่นหมายความว่าหากรถไปในที่ที่ต้องสงสัย นะครับ ปกติรถสมมุติเช่าที่ภูเก็ตอาจจะไปวิ่งที่พังงาเลยไปกระบี่ไปตรังอะไรพวกนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละสน.ในแต่ละพื้นที่ต้องมีภาคีเครือข่าย ต้องมีหน่วยงานเฉพาะกิจ ในการติดตามรถเหล่านี้ สมมุติว่า GPS ไปดับที่กระบี่เจ้าของรถอยู่ที่ภูเก็ต ในห้วงเวลานั้นแอปพลิเคชันต้องแจ้งเตือนทั้งเจ้าของรถและแจ้งเตือนทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้เข้าไปตรวจสอบรถโดยเร็ว อันนั้นคือสิ่งที่จะช่วยกันแก้ปัญหา
มีคันหนึ่งของส่วนตัวพี่ที่ปล่อยไปเนาะ ทางผู้กำกับประวิตรอะค่ะได้ไปสกัดให้ที่พัทลุงอะค่ะแถวเขาชัยสนได้1คันพอดีเพื่อนเขาตาม เพื่อนๆเขาไปติดตามรถเนาะพี่ไม่ได้ไปด้วยพอดีไปเจอรถคันของพี่ก็เลยประสานงานกับผู้กำกับประวิตรให้ช่วยสกัด
เดียวกันเรารับแจ้งผู้เสียหายว่า น่าจะมีรถเข้าอีกคันหนึ่งที่สิเกาก็ประสานสุดท้ายก็ได้มา1คัน อีกคันหนึ่ง ที่นคร นั้นประสานตำรวจที่นครเอาได้มา1คัน ก็โดยผู้เสียหายเนี่ยเขาจะมีข้อมูลมากกว่าเราก็รู้ตำหนิรูปพรรณบางเห็นรถโพสต์ใน Facebook บ้างอะไรบ้าง เขาก็เลย มาปรึกษาผมบอกเอ้า ก็ลองติดต่อดูว่าจะล่อซื้ออย่างไรนัดกันสุดท้ายก็ได้คืนที่นครมาคันหนึ่ง ที่กรุงเทพไปโผล่อยู่ที่กรุงเทพหนึ่งคันก็ให้ผู้เสียหายเขาติดต่อ ในการที่ จะทำทีว่าจะซื้อรถ เราก็ประสานตำรวจ191นะครับก็ได้คืนมาอีก1คันแล้วก็ได้คืนประมาณ4คัน5คันนะครับ
ส่วนเทคโนโลยีอื่นๆอาทิเช่น เจ้าของรถสามารถดับเครื่องในระยะไกลได้ไหมเจ้าของรถสามารถที่จะสั่งตัดน้ำมันได้ไหมหรือสั่งหยุดการทำงานของรถได้ไหมสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายท่านได้พูดไว้และก็น่าสนใจนั่นก็คือเราจำเป็นต้องปราบปรามแก๊งเหล่านี้ ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหตุผลมีอยู่ว่า เจ้าของรถให้คนเช่ารถไป คนเช่ารถเอาไปจำนำจำนอง พอถูกดำเนินคดี เจ้าของรถพอได้รถคืนก็ไม่ดำเนินคดีต่อกับคนที่รับจำนำจำนอง เพราะตามกฎหมายแล้วมันเข้าข่ายลักทรัพย์และรับของโจรกลายเป็นว่าบางกรณีเจ้าของรถนะครับได้รถคืน โดยเจรจากับคนที่ครอบครองรถในขณะนั้นแล้วจะไม่เอาความกันแต่ขอรถฉันคืน หากมันเป็นอย่างนี้ต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมแก๊งที่หนึ่งได้ ก็ได้แก่คนเช่ารถแต่คนยังรับจำนองรถขบวนการนี้ยังอยู่ หากมีการกวาดล้าง ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางพฤติกรรมเหล่านี้มันถึงจะหยุดลงได้
ถึงแม้จะได้รถคืนแล้วแต่ความผิดมันสำเร็จแล้วนะ ก็ให้เขามาดำเนินคดีทั้งหมด ขบวนการพวกเนี้ย ของคนร้ายเนี่ย เรามาซักปากคำแล้วเนี่ย ก็จะบอกว่าไปให้นายกนายขอซึ่งเขารู้จักแค่ชื่อเล่นนะครับ ให้รู้จักแค่ชื่อเล่นอยู่ที่นครบ้างอยู่ทุ่งสงบ้าง26-2เนี่ยได้ตัวผู้ต้องหาได้รถรู้กระบวนการตัดวงจรในกระบวนการ นะ ตัดวงจรในกระบวนการมันใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวเอง ทางทีมสืบสวนก็ยังดำเนินการอยู่ไม่ใช่ไม่ดำเนินการนะครับมาเพื่อให้ทราบว่าไอ้คนพวกนี้เป็นใคร นะ สุดท้ายแล้วเมื่อดำเนินคดีไปแล้วตัวผู้ต้องหายังอยู่ในเรือนจำ
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับกับการคิดค้นนวัตกรรมเครื่องยิงด้วงนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยผลงานดีๆจากอบต.เชิงทะเลจะพาไปดูเรื่องของการบริหารจัดการการบำบัดน้ำเสียนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนี่คือ Spotlight Thailand พบกันเป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลา 23:30 น.นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
จริงๆแล้วถ้าในจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากในงานภูมิทัศน์ซึ่งแสดงออกถึงบรรยากาศชายทะเลบรรยากาศความเป็นเกาะนะคะของที่นี่ ด้วงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นปัญหาสำคัญของงานจัดสวนมากเครื่องยิงสารฆ่าด้วงเนี่ยนะคะช่วยลดความอันตรายการที่จะปีนขึ้นไปดูแลสวนแล้วก็สารที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะมีความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะคะวิธีการนี้ก็เลย มีผู้ที่สนใจก็เป็นงานดูแลสวนเป็นหลักเครื่องยิงสารฆ่าด้วงเนี่ยนะคะ เป็นนวัตกรรมที่เราได้รางวัลมานะคะสาขาการจัดการพืชสวนและภูมิทัศน์ไปได้รางวัลจาก การแข่งขันทักษะการเกษตรของราชภัฏทั่วประเทศ
เมื่อก่อนก็ยังมีปลา มีอะไรนะ แล้วก็สภาพที่เราลงไปเล่นในคลองก็ไม่มีน้ำเสีย แต่พอ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันเจริญขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวโรงแรมก็มีมากขึ้น เวลามันเกิดโรงแรมเนี่ยชาวบ้านก็ประกอบการใกล้ๆพื้นที่ลำคลองมากขึ้นเพราะฉะนั้นการสะดวกที่จะปล่อยน้ำเสียลงคลองเนี่ยมันก็มาก คือจริงๆแล้วน้ำเสียเนี่ยมันมีอยู่ทั่วทุกที่ในโลกนี้ ไม่มีใครที่จะประสงค์ให้มีน้ำเสียในหมู่บ้านหรอกนะครับ แต่ทุกหน่วยงานก็พยายามนะครับ มันเกิดจาก การทำงานของหลายฝ่าย ไล่มาตั้งแต่สถานประกอบการใหญ่เลย ถ้าเมืองท่องเที่ยวคือโรงแรม แม้กระทั่งสุดท้ายคือชาวบ้านเรา มันก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันลด ช่วยกันหยุด ช่วยกันบำบัด ก่อนปล่อยน้ำไหลลงลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ ต้องช่วยกัน
สนับสนุนโดย โรงแรมป่าตองเบย์ฮิลล์ ป่าตองอินเตอร์เนชั่นแนลคลินิก โรงแรมเดอะเซนต์รีสอร์ทแอนด์พูลวิลล่า มูลนิธิพัฒนาป่าตอง ชีวีคลินิก